วัสดีครับ ผม Mondsurvival Channel วันนี้เกม honkai star rail ครับ ความเดิมตอนที่แล้วพวกเรานะได้มาที่เฟนคอนนี่แห่งนี้ เพื่อมาพบคนจากตระกูลและพวกเรานะได้รับสารเออพอดีมันไม่มีฉากในคลิปผมลืมถ่ายฉากนั้นนะครับ ฉากนั้นคือเรามาตามหาผู้หญิงนิรามที่ที่ส่งข้อความช่วยเหลือมาจากที่เพนคอนนี่ครับ เออแถมเรื่องสารแถมตอนตอนมาส่งสารพอดีแถมมันตอน นั้นบัตรเชิญของคอนนี่ก็มาพอดีด้วยครับ พวกเราเลยมุ่งหน้าคอนนี่เพื่อตาม เพื่อมาสู่งานนี้กับใช้การดนตรีประสานเสียงแล้วก็สั่งกับงานอื่นๆด้วย แล้วเราก็ต้องตามหาผู้หญิงนินามที่ ที่เคยมาอยู่นี่คือรุ่นพี่ของพวกเราเองนะครับ โอเคเราไปกันเถอะ วันนี้เราขอกลับไปดูที่ห้องของเรากันเถอะนะว่าห้องที่เราจองที่เวนเทลีนจองให้จะเป็นยังไงกันนะเนี่ยเราแปลกจังทำไมดูห้องของฉันเปิดไว้ได้นะ
なんで俺の部屋のドアが開いてるんだ？
โอ้ อเวนเทลีนอยู่ข้างหน้าเราเลย
あれ？
また会うなんて
บังเอิญจังเนี่ยเลยนะเราเพราะเราเจอกันอีกแล้วนะ
本当に奇遇だね。
เออเจอกันอีกแล้วนะเพื่อน
そうだね、マイフレンド。
ใช่แล้วเพื่อน
そう身構えないで。
ไม่ต้องเกรงไปหรอกน่าฉันแค่มาซึมซับบรรยากาศนะตอนนี้เป็นห้องของนายแล้วแต่เมื่อครึ่งชั่วโมงก่อนตามเวลาระบบมันยังเป็นของฉันเมื่อก่อนเลยนะ
僕は幸せな空気に浸りに来ただけだから。ここ、今は君の部屋かもしれない。ラッキーな棟番号、
เลขตึกนำโชคเลขชั้นนำโชคเลขห้องนำโชค
ラッキーなフロア、ラッキーな部屋番号。
ฉันทุ่มไปหลายอย่างนี้กว่าได้ห้องอันสุดล้ำค่าแบบนี้มาได้นะ
この素晴らしい場所を予約するために結構苦労したんだけど、
ตอนนี้ฉันให้นายนะรักษาดีนะเพื่อน
君に譲ってあげた。
เออถ้าให้พูดก็คงต้องเป็น นายเป็นคนยกให้ห้องให้ฉันเหรอ
決まってるじゃないか。
แฮงซี่ตระกูลน่ะ
まさかファミリーがタダで提供。ピノコニーは正真正銘の夢の地だ。
จะให้ฟรีๆได้หรือไงล่ะ เพนคอนนี่เป็นดินแดนแห่งความฝันของแท้เลยนะเพื่อนและน่าเชื่อถือด้วย
この銀河に生きるどれだけの人たちが
ทั่วทั้งกาแล็กซี่มีคนตั้งมากมายเท่าไหร่นะถึงยอมเกือบครึ่งชีวิตเพื่อ
ホテルレバリーの宿泊券を手に入れるために
ซื้อตั๋วโรงแรมดิเวอรี่ขนาดนี้เลยนะ
半生を費やしていると思う？ここに泊まれるのはどういう人たちか
ลองคิดดูดีๆสิผู้เข้าพักที่นี่เป็นบุคคลระดับไหนกันแน่ถ้าไม่ใช่เพราะแผนหลักของฉันแล้วก็ตระกูลจะกล่าว
よく考えてみるといい。僕が裏で手を回さなければ、
ล่วงเกินคนใหญ่คนโตได้ไงกันและอลุยอะไรให้นายที่เป็นคนแขกได้รับเชิญได้ไงกันเล่า
ファミリーがそういう大物たちを敵に回してまで君みたいな招かれざる客に。だからほら、
นั่นไงเราลงมาแล้วไงคุยกันหน่อยหรือเปล่าเพราะไม่ว่าจะแง่ไหนฉันก็มีสิทธิ์นั้นไม่ใช่หรือไง
座って話をしようじゃないか。感情の面でも道理の面でも僕にはそ
นายคุยอยากนายอยากคุยเรื่องคุยอะไรกันแน่
賢い人は話が早いね。
คนฉลาดนี่เข้าประเด็นไวดีจริงๆเลยนะ
簡単に言うと
พูดตรงๆเลยนะเพื่อนฉันอยากขอให้นายช่วยหน่อยนะนายอาจจะยังไม่รู้เพนคอนนี่เยอะเท่าไหร่ไม่ได้ดูธรรมดาเหมือนอย่างที่เห็นหรอกนะ
僕には君の助けが必要なんだ。君は知らないかもしれないけど、ピノコニーは見た目ほど単純じゃない。
ที่นี่มีหูมีตาของตระกูลอยู่เต็มไปหมดถึงฉันไม่บอกออกมาชัดๆแล้วก็นายจะคงจะเข้าใจนะ
ここにはあちこちにファミリーの手の者がいる。僕の目的は単純明快。
จุดประสงค์ง่ายมากเลยนะ คือนำบางสิ่งบางอย่างที่ขององค์กรกลับไปถ้านายมาช่วยฉันเริ่มจบเรื่องนี้นายจะได้รับค่าตอบแทนมากมายรวมถึงการคุ้มครองจากอนุรักษ์เลยนะขอบอก
カンパニーのものを取り戻すことだ。もし君が手伝ってくれるなら、成功した暁には十分な見返りと孫悟の加護を得ることが。
何しろ君は他の人とは違うからね。
เพราะนายนะพิเศษและแตกต่างจากคนอื่นมากเลย นายเป็นคนพิเศษที่มีพลังพอที่ให้พลิกหมาก
君は特別。そう。
ทั้งกระดานได้เลยก็ได้นะ
このゲームをひっくり返せるくらいに特別だ。
นายไม่อยากให้พลังนั้นเหรอเหรอหรือว่า
その力を使ってみたくはないかい？
ไม่อยากกำจัดมันออกไปหรือนายไม่อยาก
あるいは、
อาศัยมันเพื่อเป็นคนดังในจักรวาลหรือไงล่ะ
それから離れたいとか、誰もが恐れ渇望する力が、
พลังที่ผู้คนหวาดกลัวแต่โหยหานั้นอยู่ในมือนายลี
君の手の中にある。
นายแล้วนี่
性格君。
พูดถูกหรือเปล่าคุณสเตลลอน
そうだろう？
รู้ได้ยังไงนะ
<laughs> 今知ったんだよ。
ฉันเพิ่งแน่ใจเมื่อกี้เลยนี่นา
考える時間も欲しいだろうから、
ไม่ต้องตอบฉันตอนนี้ก็ได้คนเราต้องใช้คิดแหละเนอะ
今すぐ答える必要はないよ。
ไว้ถึงเวลาเมื่อไหร่
機が熟したら、
ฉันจะมาหานายด้วยเองเอง
ま、もちろん
แน่นอนว่านายไปปรึกษากับเพื่อนก็ได้นะ
君も仲間と相談しようが、
หรือใช้ประโยชน์จากฉันแทนก็ได้ฉันก็ยินดีเสมอ
逆に僕を利用しようが構わない。
เพราะนี่น่ะเป็นการแสดงให้ฉันเห็นถึงคุณค่า
何だろうと歓迎する。それも、
พวกนายเช่นกัน
君、僕は損する取引はしない主義なんだ。
ฉันไม่เคยทำธุรกิจที่ขาดทุน หวังว่าเพื่อน
フレンド諸君、
ทุกคนจะไม่ให้ทำให้ฉันผิดหวังหรอกนะ
僕を。
เออ นายควรออกไปได้แล้วนะ
言っただろう、
ฉันบอกแล้วไงว่าไม่ต้องรีบตอบหรอกนะเพราะไม่ว่ายังไง
今すぐ答える必要はないって。
ผลลัพธ์ก็ไม่เปลี่ยนอยู่ดีเหมือนกัน
だってどうなろうと。ああ、そうだ。
อ้อจริงสิ
出ていく前にゲームをしよう。
ก่อนไปมาเล่นเกมกันก่อนดีไหมว่าเกมนี้ง่ายมาก
何、お互いをよく知るための簡単なゲームさ。
ลองทายดูสิว่าชิปที่อยู่ในมือของฉันน่ะอยู่ข้างไหน
こうして知り合った以上、
ถือว่าเป็นโอกาสให้นายรู้จักนิสัยใจคอกับวิธีที่ฉันจัดการเรื่องราวขึ้นได้ยังไงกันนะ
君にはもっと僕という人間の性格やもの。
กิ่งชิปถูกโยนขึ้นมาอากาศก่อนจะหายไปและถูกแทนด้วยมือสองข้างนี้
左？
ซ้ายหรือขวา
それとも右？
เตรียมให้พร้อม
それじゃあ答えを発表しよう。ああ、まだ君がどちらを選ぶのか聞いてなかったかな。
ฉันจะเฉลยแล้วนะ โอ้ เหมือนฉันยังไม่ถามเลยว่าในเรื่องข้างไหนนี่นา แต่ไม่เป็นไรหรอก
でも大丈夫。
เพราะว่า
なぜな。ゲームは
เพื่อนเกมได้เริ่มแล้วนะ
もう始まっているからね。さあ、僕と取引をしよう。
มาทำข้อตกลงกับฉันหน่อยสิ
君は断れない。
นายปฏิเสธไม่ได้หรอกนะ
断る理由がない。
เพราะไม่มีเหตุผลหรอกนะ อ้าวมาอยู่ในมือเราได้ไง
断る余地もない。
และไม่ทางเลือกด้วย
おい。
は？
เออเฮ้ย
私の部屋で
นายทำอะไรกับห้องฉันน่ะ
何をしている？
君の部屋？
ห้องของเธอเหรอ
おー。
อืม
すごいなあ。
เจนี่เพื่อนนี่ เพื่อนมาถึงเมคอนนี่ไม่นานก็รู้จักพักหาพวกแล้วสิ
ピノコニーに来て間もないのに、もう誤解しないでくれ。
อย่าเพิ่งเข้าใจดีมีมาก คอยระวังไว้ด้วยก็ดีนะ
例えば、
อย่างเช่นอย่าลืมปิด
ドア。じゃあ僕はこれで失礼するよ、お兄さん。
ประตูทุกครั้ง งั้นฉันไปก่อนละ Mondsurvival ขอให้สุขนะ
楽しい。
อืม พวกเราเคยเจอมาก่อนหรือเปล่านะ
どうして出て行こうとしない？
ทำไมนายยังไม่ไปอีกล่ะ เออ นี่เป็นของฉันนี่นา นี่ห้องฉัน
ここは私の部屋だ。
เออ ที่นี่เป็นห้องของฉัน
ほう？
เออ หยอกเล่นน่ะ
からかっただけだ。
อย่าใส่ใจเลย นี่เป็นห้องของนายจริงนั่นแหละ
気にしなくていい。
ก่อนหน้านี้ใช่ทางเดินฉันเห็นผู้ชายคนนั้นท่าทางลับล่อๆดูอยู่ไม่เหมือนคนที่กำลังกลับห้องของตัวเองเลย
ここは間違いなくあなたの部屋。さっきあの男が
ฉันเลยกังวลนิดๆหน่อยนะ
廊下でコソコソしていたな。
เอ๊ะ
その後、
หลังจากนั้นฉันเห็นนายเดินไปห้องคนเดียวกัน
あなたが同じ部屋に入っていくのを見て、
ฉันก็เลยถึงบาง
なんとなく理解した。
อ้อบางอ๋อ เมื่อกี้สถานการณ์ค่อนข้างเร่งด่วนนะฉันก็เลยคิดคำพูดไม่ออกนะ
さっきは状況が状況だったから、他の言い訳も思いつかなくて、
ขอโทษนะที่ทำอะไรโดยพลการหวังว่านายจะไม่ถือสานะ
勝手。
รู้สึกแปลกๆให้เรา
とにかく、あなたが無事でよかった。
ก็เป็นว่านายไม่มีไม่เป็นไรก็ดีแล้วนะฉันก็ควรกลับห้องของตัวเองได้แล้วนะ
私も自分の部屋に戻るとし、だが、
แต่ก่อนไปฉันขอถามอะไรหน่อยได้ไหม
出て行く前にもう一つ質問してもいいか。
นายฟังอาจจะรู้สึกแปลกอยู่บ้างอาจถือว่าเป็นเสียเรื่องเสียมารยาทหน่อยนะ แต่แค่อยากรู้ไว้ว่า
少し奇妙というか、私たちは
พวกเราเคยเจอกันที่ไหนสักแห่งมาก่อนไหม
どこかで会ったことがあるか。
เออ ถ้าว่าอยากพูดแล้วก็ฉันก็อยากถามอยู่เหมือนกันนะ
恥ずかしい話だが、
พูดไปก็น่าไม่อาย
過去のある出来事のせいで、
ก็น่าละอายเพราะประสบการณ์ในอดีตบางอย่างทำให้บางครั้งฉันก็ลืมเลือนไม่ควรลืมบ้าง
私は忘れてはいけないことを忘れてしまうことがある。
เพราะงั้นถามยืนยันแบบนี้ ก็เป็นเรื่องปกติสำหรับฉันเหมือนกันล่ะ
だから、こういう確認も、
อย่าถือสาเลยนะ
それがあなたの名前だな。
Mondsurvival คือชื่อที่นายคุ้นใช่
こうして会えて嬉しい。
ชื่อของนายใช่ไหมอีรู้จัก เธอรู้ได้ไงนะ
<laughs> 忘れたのか。
เธอลืมไปแล้วเหรอ ผู้ชายคนนั้นที่เรียกนายก่อนนี่จากไปถึงความทรงจำฉันไม่ค่อยดี
あの男が去り際に言っていただろう。いくら記憶力が悪いとはいえ、
แต่ไม่ถึงขั้นลืมเรื่องสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อสองสามทีก่อนเลยนะ
巡回レンジャー、
อาเฮรอนแห่งกาซี่เรนเจอร์
ヨミ。
นี่คือชื่อที่เขาเรียกฉัน
周りからはそう呼ばれている。
นายเรียกได้ตามสบายเลย เดี๋ยวพวกเราคงได้เจออีกกันแน่
あなたもそう呼ん最後に
สุดท้ายถือเป็นการแนะนำนิดหน่อยแล้วกัน
少し忠告を。
มีคนประเภทหนึ่งที่มีความมุ่งมั่นศรัทธาที่จะสู้จนตัวตายแต่กลับไม่คิดหน้าคิดหลังเลยให้ถูกต้องเลย
決死の覚悟と信念を抱きながらも、それを正しいことに使おうとしない連中がいる。
แล้วฉันเห็นสีหน้าที่คุ้นเคยบนใบหน้าผู้ชายคนนั้น
刀を携えていれば
ถ้ามีดาบอยู่ตัวก็ควรใช้มันเพื่อตัดบางสิ่งบางอย่างออกนะ
何かを切る定めにある。
และเมื่อพนันไม่มีอะไรเสียแล้ว
そして
เขาทุ่มหมดหน้าตักแบบไม่คิดหน้าคิดหลังเลย
ギャンブラーは負けて全てを失う前に
ฉันพูดได้แค่นี้แหละ
必ずこういうことは
นายควรจะได้รู้เรื่องพวกนี้ก่อนตัดสินใจขอตัวก่อนล่ะ
選択する前に知っておくべきだからな。
ヨミは帰っていったけど、
อาเฮรอนกลับไปแล้วเหรอเนี่ย แปลกจัง
おかしい。
ตอนราวเมื่อกี้รู้สึกแปลกๆยังก็ไม่รู้แฮะ
さっきからずっと変な感じ。まあいいか。
ช่างเถอะถึงเหนือความคาดหมายไปบ้าง
いろいろあったけど、
แต่ในตอนนี้เราเข้าสู่แดนฝันได้แล้วนะ
これでようやく眠れる。
หืม
ん？
あ。
เออ ทำไมกลับมาอีกแล้วล่ะ
ああ、
เออ
その、
ขอโทษทีนะแต่ช่วยบอกทางกลับไปล็อบบี้หน่อยได้ไหม
すまないが、ロビーへの戻り方を教えてくれないか。
ทางเดินมันดูคล้ายๆกันไปหมดนะ อืม คุณบอกกับเฮลอน เธอก็ขอบคุณอย่างครั้งแล้วครั้งเล่า ได้เวลาเข้าแล้วสินะเรา เฮ้ย พักกันสักหน่อยก็คงดีนะ
リラックスして
ผ่อนคลาย และสัมผัสถึงกระแสในร่างกายตัวเรา
体の起伏を感じてください。
อืม
呼吸に集中して
จดจ่อลมหายใจ และจินตนาการการถึงสวงสวรรค์ด้วย
楽園を想像して夢の地を
จินตนาการถึงดินแดนแห่งความฝัน
想像してください。
เสียงร้องไห้ใครบางอย่าง ปู่ไม่ใช่ไห้ โอ้โห หน้าจอเปลี่ยนไปเป็นลูกตา กลับมาเถิดนะ ผมไม่ใช่ไฮ โอ้โห
レイシオ、どうしたんだい？
เป็นไรไปไลโต้ทำหน้า
そんなしけた顔して。
ขมวดคิ้วแบบนี้เอ๊ะ
あれ？
ฉันเพิ่งสังเกตนะว่าหัวปูนปลาสเตอร์สุดหล่อของนายจะหายไปไหนแล้วล่ะ
君のかっこいい石膏塔は？
よんぷんじゅうろくびょうの遅刻だぞ。
นายมาสายสี่ทีสิบหกวิ ทางที่ดีนายควรเอาเวลานี้ไปไขปริศนาการล่มสลายของอากิวีดีกว่านะ
その時間でアキビルの死の謎を解明したならいいが、
ถ้าไม่อย่างนั้นฉันแนะนำว่าอย่าหาเรื่องมาผู้ยืน
そうでないなら七し人と問題を起こすべきではないと忠告しておく。
มายืนนำจะดีกว่านะ
問題？
หาเรื่องเหรอ แม้แต่นายก็คิดแบบนี้เหรอเนี่ย
君までそんな風に言うのかい？
ไม่มีใครเชื่อเลยว่าฉันก็แค่เป็นเพื่อนกับเขาจริงๆนั่นแหละ
<laughs> 僕は本当に彼らと友達になりたい。
やかましいやつに友人などできるものか。
คำพูดเสียงดังหาเพื่อนไม่ได้หรอกนะ ฉันบอกเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยให้ละกันนะ
ここで豆知識を教えてやる。
นกยูงแอนตินีเป็นหนึ่งในนกที่เสียงร้องหนวกหูที่สุดในจักรวาลเลย
アティニークジャクは宇宙でも一、二を争うほど耳障りな鳴き声を上げる鳥だ。
แล้วในชุดของนายน่ะก็เหมือนกับนกยูงที่รำเพนหางไม่มีผิดเลยล่ะ
そして君のそのクジャクの羽も誰かにきれいにむしり取られたようだな。
แต่ดูเหมือนว่านกยูงตัวนี้ถูกถอนขนจนเกลี้ยงแล้วสิ ถูกตระกูลยึด
荷物はファミリーに没収されたの。
สัมภาระไปแล้วหรือไง
ああ、あの灰色のスーツを着たやつに全部取り上げられちゃってね。
เออโดนพวกใส่สูทสีเทายึดไปหมดแล้ว ทั้งเงินรางวัลทั้งกล่องใส่หินศิลาเอยเอ๊ะ
祝い金も奇跡を入れてたケースも。
นายจะไปไหนน่ะ
おや？ど
帰るに決まっているだろ
กลับไป บอกองค์กร
う。
ว่ามีเจ้างั่งคนหนึ่งทำทุกอย่างพังไปหมดแล้วนี่
バカのせいで全て台無しになったとカンパニーに報告する。
<laughs> たかが石ころ数個くらいでそんなに悲観的にならなくても。
ก็แค่หินไม่กี่ก้อนเองจะดราม่าทำไมเนี่ยไม่มีแล้วจะทำไมล่ะ
あの砂金石がなければ、
ถ้าไม่มีหินอเวนทลายแล้วก็ชิ้นนั้นแล้วก็นายก็ไม่ต่างอะไรกับ
君はカンパニーから死刑宣告を受けたツガンニアの奴隷でしかない。
ทาสของซินโนเนีย ที่ถูกองค์กรตัดสินได้ถึงฆาต
それとも、
หรือบอกค่ารหัสสินค้าบนคอของนายเป็นของขวัญราชาแห่งอำพันหรือเปล่าเนี่ย
君の首にある商品コードも琥珀の王から賜ったものなのか？
へえ、
โอ้ใช้ได้นี่ตลกดีนี่
いいね、面白い。どうやら博学な友人はしっかり予習してきたようだ。
ดูถ้าเพื่อนผู้รับรู้ของนายน่ะทำการบ้านอย่างดีนะ
それが僕の仕事だからな。
ก็เป็นงานของฉันนี่นา ไม่อย่างนั้นเจ้า
そうでなければ、
คนขี้แพ้นักพนันคนเดียวที่จะมาเรียกเพนคอนนี่
どうやって一人のギャンブラーがカンパニーの代わりにピノコニーを取り。
คืนให้องค์กรได้ยังไงล่ะ
安心して教授。
ไม่ต้องห่วงนะศาสตราจารย์ฉันมีวิธีน่าตระกูลกลัวว่าองค์กรจะสร้างปัญหาแต่นี้ใส่อยู่นั่นแหละ
方法ならあるから。ファミリーはカンパニーの介入を恐れているからこそ
เผลอๆเพนคอนนี่นี้ก็จะเป็นแผนลวงของประสาทมาตั้งแต่แรกก็แล้วก็ได้นะ
事あるごとに対立している。もしかするとピノいいかい？あの招待状は自作自演の見せかけだ。
ฉันได้รับบัตรเชิญที่ตั้งแต่กำบังเท่านั้นแหละ พวกเขาคิดว่าจะทำอะไรกับบางอย่างในเทศกาลดนตรีประสานเสียงแล้วละมั้ง
おそらく彼らは調和セレモニーで何かを、あるいは
หรือไม่ใช่คนที่เชื้อเชิญอาจจะเป็นคนอื่น
招待者は別にいるけど、
และพวกเขาก็อนุญาตและซ้อนแผนมาทำให้ฉันเออเกิมมากกว่าเก่าซะอีก
彼らはそれを黙認してさらに大きなことを企んでいるのかも。
แต่ก็นั่นแหละ
ま、
จะเป็นตระกูลก็ดี
どうでもいいけどね。
หรือมรดกของช่างนาฬิกาก็ช่าง
ファミリーでも時計屋の遺産でも
ขอแค่มีประโยชน์กับฉันก็พอแล้วล่ะ
僕の役。
要点を言え。
เข้าเรื่องสักทีนะทีที่ว่าล่ะ
方法とは何だ？
คืออะไร
今はそこまではっきり教える必要はないだろう。
ตอนนี้ยังไม่จำเป็นต้องพูดหรอกนะ ยังไม่ถึงเวลาเปิดไพ่เลย
まだ切り札を出す時じゃない。
憎たらしいギャンブラーめ。
เจ้าคนขี้พนัน พื้นฐานของการร่วมมือกันคือความเชื่อใจ
協力の前提は互いの信頼だというのに。
เรื่องนี้ไม่อยู่ในการศึกษาของชาวซินโน
ツガンニア人の幼児教育にはそんな。
ซินโกเลียเนียนหรือไง
なら
เออแล้วนายเชื่อใจฉันหรือเปล่าเนี่ย
君は僕を信用するかい？
それは君の態度次第だ。
ก็ขึ้นอยู่กับท่าทีของนายอะไร
つまり君も僕を信用していない。
แสดงว่านายก็ไม่เชื่อฉันเหมือนกันสินะ
それなら構わないだろう。
แค่นี้ก็โอเคแล้วนี่นะอีกอย่างฉันก็ไม่เคยเรียนหนังสือมาก่อนเลย
あと僕は教育を受けたことも
พ่อแม่ของฉันน่ะไม่เคยสอนเรื่องนี้ด้วยเหมือนกัน
両親からそんな教えを受けたこともない。
น่าเสียดายที่เขาจากโดยไม่ทันได้สอนด้วยซ้ำเลยนะ
僕に何か教える
すまない。
ฉันไม่ได้ตั้งใจจะเสียมารยาทนะ
悪気はなかったんだが。
気にしなくていいよ。
ไม่เป็นไรนะแต่พวกเขาเคยสอนไว้ว่าเพื่อนคือชาวอาวุธเพื่อนคืออาวุธของ
でも両親は僕に友人こそがエビキン人の武器だと教えてくれた。
อาวิน ในตอนที่ประสานจ้องเล่นงานเรานั่นแหละ
調和が虎視眈々と狙っている状況じゃ。
ยิ่งมีเพื่อนมากเท่าไหร่ก็ยิ่งดี
えーと
นายดูซิว่าเขาหาส่วนประกายของความทรงจำแอสตรอเอฟเฟก
ガーデン・オブ・リコレクションと星球列車はすでに接触していて、
แล้วเรียบร้อยแล้วนะกลุ่มผู้กวาดล้างน่าจะไม่หวังมีหวัง
アナイア・レイトギャングは
เท่าไหร่ ทางเกาะอัศวินแห่งความงามก็ไม่รู้ว่าจะตามนัดหรือเปล่า
望み薄かな。準備の騎士団は招待に応じるかどうかわからない。
ส่วนพวกบาร์นั่นก็
そういえば
พอพูดถึงเรื่องนี้ปุ๊บเมื่อกี้ฉันเจอผู้หญิงคนหนึ่งที่บอกเองบอกว่าเป็นกาเซียนเจอร์ด้วยนะ
さっき会った人は巡回レンジャーだって言ってたっけ。何か変な感じがするな。
แต่รู้สึกว่ามีบางอย่างแปลกๆนายช่วยไปหาข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับเธอหน่อยจะได้ไหม
君、ちょっと彼女の素性を探ってみてくれないか。あれ、
อ้าว
いない。
ไปไหนแล้วเนี่ย
<laughs> そこまで僕を嫌わなくてもいいのに。
ไม่เห็นต้องเกลียดฉันขนาดนั้นเลยนะเฮ้ย
やれやれ、
คนต้องพึ่งตัวเองแล้วสิเรา
どうやら自分でやるしかないみたいだ。
เออ เอ๊ะ เออ นี่เรา เออ นี่เราอุศบ โอ้โห โอ้ โอ้ นี่เหรอดินแดนความฝันเนี่ย สวยจังเลยเรา อืม เออ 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 โอ้โห โอ้ย นี่ นี่ นี่จะส่งผมมาแบบนี้เลยเหรอ โอ้ย โอ้โห หล่นแบบฝุ่นละออง โอ้โห สภาพ ดูไม่จืดเลย โอ้ย เป็นไหมเนี่ย เออ เออ เฮ้ย อ้าว สาวสวยอยู่นะ มอนเซอร์เวอร์ โอเคหรือเปล่า อุ้ย เหมือนฉัน มีแค่ห้าไม่มีรู้สึกอะไรเลย คือคือที่นี่เป็นแดนฝันนี่นา
ここは無許。
ดูเหมือนท่านนี้ยังไม่ชินกับการเปลี่ยนแปลงของโลกความจริงมาสู่แดนฝันสินะ
こちらの客人は現実から無境への変化に慣れていないようですね。
ไม่ต้องห่วงภาวะไร้น้ำหนักแบบนี้พบกันได้ทั่วไปในหมู่แขกทุกท่านที่มาเยือนนะ
ですが心配はいりません。
เพิ่งเข้าสู่แดนฝันนี้เป็นครั้งแรกเองนะครับ
そうした無重力感は、は、ロビン、
โรบิน
私たちの友人が
รบกวนช่วยให้เพื่อนของเราปรับตัวเข้าฝัน
この美しい夢に順応できるよう手伝ってあげて。
เข้าฝันแห่งนี้หน่อยนะครับ
任せて。
ให้ฉันจัดการเองค่ะ โรบินโผกหัวให้พี่ชายเธอ จากนั้นยันนั้นในตาสีขาวสวยที่หันมา เธอเผยรอยยิ้มให้คุณเห็นและลอกคลื่นปรากฏในดวงตาสีเขียวดุจทะเลสาบของเธอ จากนั้นกระแสน้ำวนขนาดใหญ่ปรากฏขึ้นส่วนลึกของ ผืนน้ำ วิสัยทัศน์ตรงหน้าที่คุณมืดลง คุณรู้สึกเหมือนร่างกายกำลังถูกละลายหลอมเหลว พวกคุณสั่นพร้อมด้วยสารเสริญสารอันนิ่งสงบหัวใจคุณเต้น เต้นนิ่ง นิ่งจังหวะ
大丈夫。
ไม่เป็นไรนะ
力を抜いて。
ไม่เป็นไรนะปล่อยตัวให้ผ่อนคลาย
すぐに終わるから。
เดี๋ยวเดี๋ยวก็ผ่านไปแล้วล่ะ
吸って。
เสียงเพลงประสานดังขึ้น
吐いて。
หายใจออก พวกมันขับร้องสัญญาณบอกให้ บอกให้คุณทำตาม คุณรู้สึกได้ว่าของเหลวที่ตัวกลางอกนี้เริ่มไหลเวียนใหม่อีกครั้งแล้วล่ะ ความอบอุ่นแผ่ซ่านจุดนี้ทั่วร่างกาย ท่วงทำนองของพวกคุณค่อยๆช้าลงและจางหายไป และเพลงกล่อมเด็กภาพลวงตาเจ็ดสีสัมผัสศีรษะของคุณอย่างแผ่วเบา มันปิดดวงตาคุณอย่างอ่อนโยนและรักใคร่ คุณรู้สึกงุนงงและผล็อยหลับไปในที่สุด เมื่อคุณลืมตาอีกครั้งทุกสิ่งที่ประสบเมื่อกี้ถูกบีบอัดลงในชั่วขณะ ความคิดของคุณในหานี้ไม่เจออีกต่อไป แต่ร่างกายกลับไปได้รับพลังการหลับใหลในครั้งนี้ ความมีชีวิตชีวาที่ไม่เคยสัมผัสมาก่อนเลย
これで無境を
ตอนนี้นายก็พ้นแดนฝันอย่างสมบูรณ์แล้วล่ะม่อน
完全に掌握したわ。
ยินดีต้อนรับสู่เพนคอนนี่นะ
ようこそ。
เสียงเมื่อกี้คืออะไรเนาะ เป็นดนตรีประสานท่อนหนึ่งนะ
ハーモニーよ。
ご心配なく。
ไม่ต้องห่วงหรอกครับ ขอแค่ในการสั่นคลอนประสาทนี้เพื่อปรับจูนให้คุณก็เท่านั้นแหละครับ
彼女はあなたが無境の中で自分の体を自由に動かせるよう、
คุณได้รับควบคุมร่างกายของตัวเองในแดนฝันได้อย่างอิสระมากขึ้นนะ
調和の共栄。ピノコニーの夢の本質は
โลกแท้ความฝันของพนักนี่คือโลกที่ประกอบจากสสารแห่งความทรงจำ
憶質が構成する世界。その性質を掌握しなければ、
ต้องเข้าใจหลักการของมันก่อนถึงคุณถึงจะเคลื่อนไหวได้อย่างอิสระได้นะ
その中で自由に。例えば、
เหมือนกับคนที่เพิ่งหัดว่ายน้ำใหม่นั่นแหละพวกเขามักจะจมไม่รู้วิธีการปรับตัวและวิธีการลอยตัวถูกต้อง
泳ぎを覚えたばかりの人は浮力に適応できずに水に沈んでしまいますが、
แต่เมื่อคุ้นเคยกับแสน้ำแล้วร่างกายก็สามารถลอยตัวบนผืนน้ำได้อย่างอิสระได้แล้ว
体が水の流れに慣れれば、自然と水面に浮かぶことができるでしょ。
อืม ลึกซึ้งเหมือนกันนะ
はい。
ใช่แล้วแต่พวกเราก็เข้าใจสสารความทรงจำแค่พื้นๆเท่านั้นแหละ
ですが、憶質に対する私たちの理解は表面的なガーデン・オブ・リコレクションのメモキーパーを除いて、
นอกจากเมโมคีเตอร์ของศูนย์ประกายทรงจำแล้ว
普通の人間が憶質を思い通りに操ることは難しいのですが、
คนทั่วไปที่ควบคุมสสารอำเภอใจได้ยากแต่ไม่เป็นไรหรอก เมื่อผ่านการปรับจูนของประสาทได้แล้ว
ご安心ください。
คุณจะทำเข้าใจโลกแห่งความฝันตามหลักฟิสิกส์ของเราก็พอแล้ว
調和の調律の下では、あ、これは失礼。
โอ้ให้ตายสิ
また職業病が出てしまいました。
ติดนิสัยทำงาน อีกแล้ว ฉันแก้นิสัยชอบอธิบายไม่ได้สักทีนะ
私はこの、
เฮ้ยอย่าถือสาเขาไปเลย
気にしないで。
เขาเป็นแบบนี้ตลอดแหละ
兄様はいつもこうだから。
หาเพื่อนกับสวนสวรรค์แห่งความฝันที่ตระกูลสร้างให้ทุกคนดีกว่า
私たちはお先に失礼するけれど、
ส่วนพวกเราต้องขอตัวก่อนนะ เที่ยวให้สนุกนะ
あなたはファミ。人が夢に入って
ถ้าพูดถึงจุดได้ในสวนใหญ่ที่ท่องเที่ยวประจำต้องเป็นศูนย์การค้าโอติอยู่แล้วนะคะ
最初に行く場所といえば、オーディショッピングセンター。その他にも、
นอกจากนั้นยังมีร้านสินค้าร้านเสื้อผ้าร้านขายของเล่นต่างๆ
いろんなブランド品とか、洋服とか、
แม้แต่ตัวแทนจำหน่ายรถยนต์ก็มีแค่อาฟา
流行のおもちゃ屋さんとか、
อา
それからカーディーラーまであるの。
ฟา ฟาเครดิตมากพอ อยากซื้ออะไรก็ไม่เป็นปัญหานะคะ
十分なルーサ、そういう商品は
สิ่งของเหล่านี้อยู่ในนอกเหนือความฝันแล้วยังสามารถนำกลับไปใช้ในโลกจริงได้ด้วย
夢の中で使えるだけじゃなくて、追加サービスを利用すれば、
อยากจะ บริการเพิ่มอะไรก็ปิดชั่วคราวก่อนแล้วกัน
現実ショッピングセンターの外側は広場になってるの。
ด้านนอกศูนย์นี้เป็นลานจอดมานี่เร็ว เดี๋ยวฉันขอยื่นของหน่อยแล้วกัน นี่นายเคยได้ยินคำพูดแบบนี้ไหม
ここだよ。
ความฝันนี้ความหิวเป็นเครื่องเทศที่ล้ำค่าเสมอ
夢の中では上が一番、ここにはピノコニーを代表する料理がほぼ全部揃ってるの。
ได้รับอาหารพิเศษแบบนี้เอาไว้หมดเลยเช่นคุกกี้พิซซ่า โอ๊ตเค้ก
クロックピザにロン。
เค้กโรลก็ได้นะคะ จริงใจแย่เลยเรา
大丈夫。
ไม่เป็นไร คราวหน้านายขอเลี้ยงฉันก็ได้
でも次は君が。
โอ้ จริงๆก็กะว่าจะออกเองสักหน่อยแล้วกัน เออ ยังไงเครดิตเราก็เยอะนะ สองหมื่น เอาเถอะ เดี๋ยว เอ้ย เดี๋ยวจะคืนให้ทีหลังแล้วกัน พอดีมีเครดิต เอ้ย เกรงใจสุภาพสตรีจังเลย งั้นซื้อหมดแล้วกัน มุกใหม่แล้วกัน มันถือว่าใช้หนี้เสร็จ เอ๊ะเธอ
こ、
นี่มันสั่งเสร็จแล้วนายตาตึงเนี่ย
もう注文したの？
ฉันจ่ายเงินแล้วอืม
うーん、次は。
ต่อไปก็มาทางนี้กันดีกว่า
この人にはお子様メニューは。
なんで夢の中でも列に並ばないといけないのよ。
อืม
あ、ここがさっき言ってたブランド品のお店ね。
นี่คือร้านค้าสุดหรูที่พูดถึงเมื่อกี้ไงล่ะ
ほら、
มาเลยทางนี้ตามฉันมาเลย
こっちだよ。ついてきて。
いい感じだ。
อืม งั้นมาดูของสักหน่อย
見て、
ดูรูปปั้นนี้สิ
この像はピノコニーの有名なキャラクター。
นี่คือตัวละครชื่อดังของคอนนี่ชื่อว่าเจ้าหนูนาฬิกาน่ะ
ピノコニーで一番歴史のある有名なアニメで、
นี่มันเป็นการ์ตูนแอนิเมชันที่เก่าแก่สุดในวงการคอนนี่เลยนะมันเป็นเรื่องราวในการผจญภัยของตัวเอกอย่างเจ้าหนูนาฬิกาและเพื่อนๆมากที่อาศัยในฝันหวาน
ドリームタウンで暮らす主人公クロックボーイとその仲間たちの冒険を描いてるの。
ออกฉายต่อเนื่องจนทุกวันนี้ถึงหนึ่งหมื่นกว่าตอนเลยนะ
これまでにいちまんわ以上放送されてるんだよ。
หนึ่งหมื่นกว่าตอน ถ้าเป็นผมแล้วก็คงดูไม่หมดแน่นอน เป็นนาฬิกาที่น่ารักจังเลยแฮะ
だよね。私も可愛いと思う。
ใช่ฉันคิดว่าเขาน่ารักนะ
でも知ってる？
แล้วก็รู้ไหมว่าต้นแบบของนาฬิกาคือช่างนาฬิกาชื่อดังของคนนั้นเลยนะ
クロックボーイのモデルってあの有名な。
ช่างนาฬิกา
知らないの？
แล้วก็ไม่รู้จักเหรอเนี่ยเขาเป็นเศรษฐีระดับตำนานในประวัติศาสตร์ของคอนนี่เลยนะและเป็นผู้ก่อตั้งแดนฝันที่ทำจากฝันให้กลายเป็นจริงด้วยนะ
時計屋はピノコニーの歴史上の伝説的な人物で、無境世界の時計屋の出自については諸説あってね。
ส่วนเรื่องที่ไปของช่างนาฬิกาผู้คนต่างจากความเห็นที่แตกต่างกันไป
宇宙から来た少南国製の囚人とか、
บางก็เขาเป็นนักธุรกิจจากนอกโลกบางก็บอกว่าเป็นนักโทษของดวงดาว
はたまた時計屋はただのシンボルで、
บางก็จำเป็นแค่แผนผมบอกว่าเป็นช่างนาฬิกาสำลักไม่มีตัวตนจริงแค่นั้นแหละ
そんな名前の人は最初から存在しないって、誰も彼の素性を知らないけど、
ไม่มีใครรู้ว่าเขามาจากไหน แต่ทุกคนต่างก็อยากเป็นประสบการณ์
誰もが彼の成功を再現して、
ที่อย่างเขามากเลยนะนะคะเป็น
次の時計屋になりた彼の事跡は銀河に伝わり、
ช่างนาฬิการุ่นต่อไปนะ เมื่อหลังเขาแพร่ใจไปที่ผู้คนต่าง
夢を抱いた人たちが次々と押し寄せてきて、
รับ ฝันต่างแห่หานเข้ามางานฉลองครั้งนี้ถูกจัดนี้จนกลายเป็นดาวแห่งการเฉลิมฉลองแค่นาฬิกาขี้โม้จอมเซ่อซ่า
次から次へと宴会を開き、今自慢話が多いけど、
แต่ฉันก็ยังเชื่อว่าทฤษฎีของช่างนาฬิกาเป็นผู้มาเยือนมานาม
私ね、時計屋は七死人だって説を信じてるの。
นะ เพราะยังไงต้องไปสร้างแดนก็เพื่อไปฟังดูบุเบิกมากเลยนะโอ้ฉันเพิ่งนึกได้บางหนึ่ง
あ、今ふと思ったんだけど、
ถ้าช่างนาฬิกาผู้ยืนนินามจริง
もし時計屋が本当に七死人だったら、
งั้นก็ต้องเป็นรุ่นพี่ของนายนะ อุ๊ย อยากถ่ายรูปกับเขาบ้างเลย
彼は君の大先輩ってことになるよ。
ขอระลึกหน่อยได้ถ่ายได้นะ งั้นรบกวนด้วยนะ
うん。
เออเรื่องเล็กน้อยน่ะมามาส่งมือถือให้ฉันหน่อยสิ
じゃあスマホ貸して。
เอ เอ ช่วยฉันหน่อย ช่วยด้วยจี๊บ คุณคะได้ยินเสียงจากความช่วยเหลือจากหหาจากนาฬิกา ช่วงผลลงนาฬิกาไงเป็นไรเปล่าบน
あれ、どうしたの？クロ
นาฬิกามีอะไรติดอยู่ด้วย ช่วยด้วย ช่วยฉันด้วยจี๊บจี๊บจี๊บฉันยังเอาออกได้ช่วยด้วยขนตาของนาฬิกานี้คุณได้ออกมาเป็น เออ ฉันลองทดสอบขนตาแล้วกัน ดึงดึง โอ้โห เป็นนกนี่เอง นกกระดาษ เอ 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 อาร์ โอ ขอบคุณนะ คนน่ารักทุกคน ตอบแทนแน่ๆ ต้นไม้ยักษ์ไปเลย ต้นไม้ยักษ์เลยนะป่าป่าฉันจะให้ดูไอดีให้ อี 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 หลังจากส่งเสียงน่ารักแบบนี้แปลกๆออกมา เจ้าหนูนกน้อยต้องมีเหมือนเรียมนี้ฟินจากไก่ มันแล้วพูดว่าตอบแทนก่อนเดินจากไป แต่คุณต้องเรียกว่าต้นไม้ใหญ่ก่อน วันนี้คุณได้พบกับมันอีกครั้งด้วย
クロックボーイの像が
ตอนทุกทางมีอะไรแปลกๆนั่นด้วยทำไมจู่ๆนายถึงโดดแบบนั้นล่ะ
どうかした？
พอดีฉันช่วยนกน้อยตัวเหลี่ยมมีมุมอยู่นะ
角張った小鳥。
นกน้อยเหลี่ยมมีมุม แต่ฉันไม่เห็นเลยนะ
でも、あた、うん。
เออ ในเมื่อนายไม่เป็นไรงั้นเราไปจุดต่อไปกันเถอะไปไกลจากนี้เท่าไหร่ตามฉันมาสินะ
君が大丈夫なら次の場所に移動しよう。
เออ วันนี้ขอจบกันแค่นี้ก่อนนะครับ สำหรับใครวันนี้ วันนี้ในตอนต่อไปวันนี้เราไปเดทกับไฟไฟกันนะครับ